โอเค สวัสดีท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็น คลิปพิเศษเนาะ เราไม่ได้มีการเปิดรายการอะไรอย่างชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า คลิปเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถหารับชมได้ในทาง YouTube เท่านั้นนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้นะครับนะ เราก็กลับมากันที่วัดที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำครั้งก่อนผมเคยนำเสนอไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปบนถ้ำ เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมกับลุงบอลนะครับ จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปบนถ้ำกัน เราจะไปดูกันว่าบนถ้ำนั้นมีอะไร แต่ เวลากลางคืนเนี่ยบอกก่อนเลยว่าอันตรายมาก และอีกอย่างหนึ่งคือถ้ำนี้นะครับนะ จะมีเรื่องราว ว่ากันว่านะครับนะ ชาวบ้านแล้วก็พระที่เคยมาจำวัดอยู่ที่เนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่า วันดีคืนดีเนี่ย จะมีลิงนำของวิเศษ จากในถ้ำมาให้ถึงมือเลย ถ้าใครที่มาทำบุญที่นี่ หรือว่ามีดวงสัมพันธ์กับที่นี่ หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา ลิงตัวนั้นนะครับนะ จะนำของวิเศษที่อยู่ภายในถ้ำนะครับ ออกมาให้ถึงกับมือเลย แต่ของวิเศษที่ว่านั้นผมก็ไม่รู้แน่ชัดนะว่ามันคืออะไร ตรงนี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของชาวบ้าน แล้วก็เป็นเรื่องเล่าของตำนานของสถานที่แห่งนี้ แต่บอกกันเลยครับนะว่าทางขึ้นถ้ำเนี่ยแล้วก็ภายในถ้ำเนี่ยสัญญาณมือถือเข้าไม่ถึงเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บภาพบางส่วนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมไม้ขึ้นไปด้วยเพราะว่าอาจจะมีงูเพราะว่า
แล้ว หักไม่ได้เดี๋ยวหาใหม่
หลวงพ่อพระที่เคยจำวัดที่เนี่ยท่านบอกว่า ระวังงูใหญ่ด้วยนะครับผม เจอไหม เจอไม้ไหม
แป๊บนึง
เดี๋ยวให้ลุงบอลไป หาดูก่อนนะครับ เราจะต้องไปเก็บไม้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนตะบอล นั่นแหละ เคยลุงบอลเคยขึ้นถ้ำนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
เคยขึ้นไปถึงยอดยัง
ไม่เคย
แล้วตอนนั้นที่ว่าขึ้นไปกับอีเจนี่ไปเจออะไรข้างบน
ไม่ผมคือตอนขึ้นไปอ่ะ ผมยังขึ้นไปไม่ถึงยอดเลยนะ
เดี๋ยวไม่ถึงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผมเห็นเหมือนแบบ ไม่รู้มีใครเดินอยู่ข้างบนก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพระหรืออะไรอยู่ข้างบน
เฮ้ย ไม่มีพระ
เพราะว่าผมอ่ะได้ยินเสียงเดิน
ไม่มีเลยที่นี่เป็นวัดที่ร้างแล้ว ไม่มีพระมาจำวัดเลยนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคย ได้ยินเรื่องราวเนี่ยก็คือจะมีหลวงพ่อท่านจำวัดอยู่นะครับเป็นพระท่านธุดงค์มาจากที่อื่นนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นี่ให้ดูเลย
นั่นแหละไม่ตอนแรกผมก็นึกว่ามีใครอยู่ผมได้ยินเสียง ผมก็เลยวิ่งกันลงมา
เหรอป่ะทีนี้เราต้องค่อยๆเดินนะ ระยะทาง ไกลพอสมควร
แล้วเคยขึ้นไปไหมเนี่ย
ผมขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วจ้ะ
ขึ้นไปสุดยอดเลย
มีอะไรไหมข้างบนอ่ะ
ก็เป็นถ้ำใหญ่ๆถ้ำหนึ่งเลย ต้องระวังเดินด้วยนะ ให้ลุงบอลนำเพราะว่า กลัวจะเจองู นี่ครับจะเป็นถ้ำประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะครับนะแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นอะไรนะทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบมั้งตรงเนี้ย
เป็นทะเลสาบ รกกว่าเดิมอีกอะ แต่ก่อนที่มานี่ ยังไม่รกเท่านี้นะ
ยังไม่รก
ลองดูงูด้วยนะเว้ยเสียวเหมือนกัน
โอ้ย
ท่านผู้ชมใครเห็นคลิปนี้ก็ ฝากแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
ใช่
เดินขึ้นมาแค่นิดเดียวเนี่ย
แล้วก็ฝาก เนี่ยคือขึ้นมานิดเดียวเอง
หอบแล้ว
ไม่ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ ท่านจะได้เห็นบรรยากาศคลิป สถานที่ตอนกลางวันนะ โอ้ดูดิ
โอ้ยนี่ขนาดแค่นี่ช่วงเวลากี่โมงเอง
กี่โมงเองตอนนี้
ตอนนี้เหรอ 5:30
ป่ะ
บรรยากาศวังเวงยังไงก็ไม่รู้
เราต้องรีบสำรวจเสร็จแล้วลงก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ดูพื้นด้วยได้ลุง ตั้งแต่เจองูสามเหลี่ยมนี่
โอ้ขยาดเลยอะ
ตั้งแต่เราเจองูสามเหลี่ยมนี่ระแวงเลยนะ
ระแวงดิ
กลัวฮะ ไป เดี๋ยวให้ลุงบอลเขา นำทางไปเพราะข้างบนมีถ้ำเคยขึ้นมาแล้ว นะครับผมเคยขึ้นไปมาแล้ว โอ้ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขอไปก่อน
ไม่ไอ้ตรงนี้แหละน่ากลัว
อุ้ย ดูจอมปลวกดิ ข้างหน้าลุงอะ
โอ้ย
โคตรใหญ่อะ
ใหญ่มากอ่ะ
เฮ้ย นี่ขวดน้ำใครอะ
ขวดน้ำใคร
มีขวดน้ำด้วยเว้ย
เฮ้ยมีขวดน้ำด้วยเหรอ
แสดงว่ามีคนขึ้นมา ใช่ไหม
มีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ทุกคนมีขวดน้ำ
มีขวดน้ำด้วย
แล้วก็มีแบบเนี่ย 4-5 ขวดเลย
มีใครขึ้นมาเปล่า
มีใครอยู่ปะวะ
หรือว่ามีใครอยู่ข้างบน
อ๋อนี่ไง ผมว่าเขามาตัดว่ะลุง เนี่ยมาตัดต้นอ้อยเนี่ยเห็นไหม
ก็ตัดต้นอ้อยตัดต้นไผ่นี่มั้ง
มาตัดต้นไผ่เนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยตัด
เนี่ยอาจจะเป็นไปได้เนี่ย
เอ
เพราะเขาลากมาทิ้งไว้เนี่ย
อใช่ใช่ นี่ไงมีรอยตัดเต็มเลย มีรอยตัดอุ้ยจอมปลวกทุกคนดูนี่จอมปลวกอะ
โหดูจอมปลวกดิ ใหญ่มากอะ
อลังการมาก
เคลียร์ก่อนไอ้ตรงพุ่มๆแบบนี้แหละตัวดีเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรลุงมีไม้ ลุงนำ ส่วนนี่คือ โคตรจอมปลวกครับ แล้วก็จะมีรูมดด้วย นี่นะทุกคนเดี๋ยวมันจะมีถ้ำแรกก่อนเว้ยลุงไปถึงถ้ำแรกยังวันนั้นที่เดินขึ้นไป
น่าจะถึงแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นที่ผมขึ้นไปอ่ะ มัน น่าจะถึงแหละ
นี่ระวังนะถ้าลื่นลงไปนี่ตกเหวเลยนะ ทุกคนทางเดินตรงนี้อันตรายมาก ต้องค่อยๆ นะ เชี่ย
บรรยากาศแม่งแบบ
เป็นไง
วังเวงใช้ได้เลย
น่ากลัวดีวะ
น่ากลัวดี
บอกเลยนะเป็น location ที่ หาจับได้ยากนะครับนะ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยได้ดูกันแล้วก็หลายๆคนยังไม่เคยมาด้วย
ไปเดี๋ยวเหยียบ
เนี่ยมันจะเอียงเห็นไหม
ใช่เนี่ยพอขึ้นมาตรงนี้เริ่มเอียงแล้วเนี่ย
พื้นมันจะเอียงนะทุกคน พื้นมันจะเอียง ตอนนั้นที่มาไก่บอลถึงไหน
ฮะ
ถึงตรงนี้ไหม
ผมเดินขึ้นมาถึงตรงนี้แหละ ตอนที่มาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีถ้ำแรก
นี่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้
เพราะผมมาถึงแค่กันแค่ตรงนี้
โอ้รกกว่าเดิมว่ะ
แต่รกมากเลยอ่ะ
ดูข้างบนด้วยนะเว้ยลุงเฮีย
ดูอยู่
ไอสัตว์เถาวัลย์นี่ ทุกคนไม่ใช่มองแต่ข้างล่าง
เจอข้างบน
ข้างบนไม่มอง หลอนเลยทีนี้ ผมระแวงมากเลยตอนนี้นะทุกคนนะ กลัวงูครับ
ตีไว้ก่อนไม่รู้อะ
ไปก่อน โอ้ยเหี้ยรกกว่าเดิมว่ะ
รกมากอะ
ลุงอย่าไปตีโดนลังแตนลังต่ออะไรเหี้ยอะไรนะ
บันเทิงอะดิ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ โทษนะ ตอนนี้เรายังไม่ถึงถ้ำแรกนะ ถ้าตกลงไปเรียบร้อยเลย อุ้ยเหี้ยเหี้ย
อะไรเรา
อะไรวะไอ้เหี้ย
เอ็มตกใจหมด
ไอ้เหี้ย เถาวัลย์พันตีน เหี้ย กูตกใจเลยด้วยนะ เถาวัลย์เถาวัลย์เถาวัลย์มันพันขา
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อย่าทักดิ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ แล้วรกกว่าเดิมมากอะ
ไป
มองข้างบนก่อน
มองข้างบนไว้ ทุกคนนะเนี่ยนี่เราขึ้นมาสูงแล้วนะ โอ้ยเฮีย เฮ้ยอย่าไปตีบ่อยเดี๋ยวแม่งหล่นโผล่ลงมา ไอ้สัตว์
มองไว้ก่อนละกู
ลุงชัวร์วะเนี่ยเฮีย
ไม่ชัวร์
ทุกคนขอโทษนะเรากลัวกันจริงๆเว้ย
กลัวนะเนี่ย
เรากลัวกันเว้ยแม่งรกด้วย ดูดิ
ผมก็ไม่ชัวร์นะ
คือแม่งรกด้วย แล้วแม่งน่ากลัว
แล้วเราไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้ง
ใช่ไหม
สักพักหนึ่งแล้วมั้ง
อุ้ยเราไม่มาหลายเดือนแล้ว
เดือนกว่า
หลายเดือนเลยโอ้ยเกิน เนี่ยถ้ำแรกเจอละ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูถ้ำแรกกันนะแต่ถ้ำแรกเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ของเราเนี่ย ตอนที่เราทำไลฟ์สดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไลฟ์ได้เพราะว่าไม่มีสัญญาณ นะครับ
อ๋อเนี่ยถ้ำแรก
ถ้ำแรกใช่ใช่ใช่นี่ เปิดประตูอยู่
โอ้ยเหี้ยจะหล่น
ระวัง นี่ครับทุกคน จะเป็นถ้ำนะครับหน้าทางลงถ้ำ
อ๋อนี่ถ้ำแรก
ใช่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นทางไหนอะ
เนี่ยนี่ไงขึ้นไปเลยขึ้นนี่แหละ แต่ว่ามันมีประตูอยู่เดี๋ยวให้เห็นแค่ปากถ้ำพอเพราะว่า มันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วมันลงไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันลึกมาก ทุกคนมันจะต้องลงไปอีกลึกเลย
จะมีไหมวะ
กลัว
ไม่มั่นใจด้วยดิ กูยืนข้างบนก่อนแหละอะ
โอเคอยู่ข้างบนก่อน ทุกคนฮะ
เนี่ยเจอยืนข้างบนนี่แหละ
ทุกคน โอเค ตอนนี้นะ เรามาถึงบริเวณ
ถึงถ้ำแรก
ถ้ำแรกก็ เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ ถุงผ้า
ถุงผ้าทุกคน อันนี้คือปากถ้ำนะ มันสามารถลงบันไดไปได้เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดู
แต่เราไม่สามารถลงไปได้หรอก
นี่ฮะ มีเหี้ยอะไรอยู่ปะเนี่ย เนี่ยทุกคนดูนะ เห็นไหม มันจะมีบันไดเว้ย มันสามารถลงไปอีกได้แต่ว่าผมไม่กล้าลงกันเนาะเพราะถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะเจออะไรกันบ้าง แสดงว่าต้องมีคนมา
นั่นน่ะดิ อาจจะมี
แสดงเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรวะลุง
มาจากข้างหลังอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเสียงอะไรวะอย่าเพิ่งเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ไม่เสียงมันมาจากแถวแถวนี้เอง
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เหี้ยแล้วอุ๊ยนี่ไง ใจเย็นก่อนนะ
แป๊บนึงนะทุกคนนะ
อ่ะดูก่อน แต่เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
คื อถ้าเราเปิดอันเนี้ยถ้าเราแบบ
เฮ้ย
อยากเดินลงไปอ่ะเราก็เดินลงไปได้นะแต่อันตราย
เอ็ม ไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะ
อะไร
มันเป็นเสียงเหมือนเดินอะรองเท้าอย่างเงี้ย
ผมได้ยินอยู่แต่ผมไม่รู้ไงผมเลยไม่ทักทุกคนผมได้ยินเสียงคนเดินเว้ย
เนี่ย เมื่อกี้ตรงนี้เลย
ได้ยินเสียงคนเดินชัดมาก แล้วข้างบนจะมีอีกถ้ำหนึ่ง ไปลุงตรงนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะทุกคนให้รู้นะว่ามีถ้ำเพราะว่าอุ้ย
นี่ไงได้ยินยัง เฮียแล้วใครวะ
ลุงอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวตกเขาเดี๋ยวตกเขา
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮียระวัง
แต่เมื่อกี้เป็นเสียงเดินชัดมากอะ
อุ้ยเฮีย
เอ็มระวังระวัง
ไปก่อนไปก่อน
เนี่ย
ขึ้นไปก่อน เฮียรกจังวะ เฮ้ยถ้าลองเดินดูดิถ้ามันรกจัด
โอ้ยตรงนั้นรกเลยเอ็ม
ลองเดินไปก่อนถ้ามันรกจัดถ้ามันไปไม่ได้เราก็ถอยเลย ทุกคนฮะเพราะว่าเราไม่ได้มากันที่เนี่ย
โอ้ย
นานมาก
ตรงนู้นรกเลยแหละ
โอ้ แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้ว่ะ
ปิดทางเดินเลยอ่ะ เพราะว่าใช่ป่ะเราต้องเดินทางนี้แหละ
ใช่ใช่เราต้องเดินตรงนี้ตรงรูที่มีต้นไม้เนี่ยเราขยับไปนิดนึงเราขยับไปก่อน
งั้นไปไม่ได้แล้วล่ะ
คนครับนะ เนี่ยถ้าลื่นลงไปนี่คือตกลงไปเลยนะ
โอ้ยไม่ได้แล้วเอ็ม
โอ้ยเฮียลุง เดี๋ยว
ไม่น่าจะได้อันนี้ดูดิ
ผมขอดูก่อน
รกเลยแหละ
ทุกคนเนี่ยฮะ ใช่ครับเราจะต้องเดินตรงนี้ครับ
เนี่ยอันนี้คือทางที่เราต้องไป
เนี่ยฮะเราจะต้องเดินตรงนี้ แล้วก็ มันก็จะมีถ้ำ
ไปดูเลยดีกว่า
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่ดิ
ลุง เดี๋ยวนะ
ใช่ดิเพราะมันต้องมาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปทางนู้น นั่นน่ะเป็นทางขึ้นเห็นว่าเดินไปนู่นน่ะ
ทุกคน ไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ
แต่เราไปต่อไม่ได้
คือ ตอนเนี้ยมันรกมากเพราะว่าเราจะต้องเดินข้ามขอนไม้อันนี้นี่ผมซูมให้ดู
เฮ้ย
เราจะต้องเดินข้ามขอนไม้นี้แล้วตอนเนี้ยมันรกมากเราไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ยจะมีถ้ำนะ
ไปไม่ได้แล้ว ใช่
มันจะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยจะมีพระ นะครับมีพระเหมือนคล้ายๆที่
เหมือนเป็นพระธุดงค์
ใช่เหมือนเป็นพระธุดงค์นะครับจะมีเป็นถ้ำไว้สำหรับให้พระมาธุดงค์มาจำศีลมาถือศีลวิปัสสนาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก่อนว่าคือ เรื่องเล่านะครับทั้งคนแถวนี้แล้วก็รวมไปถึงพระที่ ท่านมาจำวัดแล้วก็มาธุดงค์เนี่ยเขาบอกว่า ถ้ำเนี้ยมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี อภินิหารหลายอย่างซึ่ง ผมเองก็ รู้ไม่เยอะรู้ไม่ชัดนะ
เดี๋ยว
ก็แค่เขาบอกว่า ถ้าคนไหนที่มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดเนี่ย แล้วเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเนี่ยลิงเนี่ยจะนำของวิเศษบางอย่างมาให้
ไม่อันนี้ผมขอสอบถามหน่อยจากตามประวัติใช่ป่ะที่เขาเล่ามา ลิง อ่ะสมมุติลิงตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อย่างนี้ได้ไหม
ประมาณนั้นคล้ายๆคล้ายๆลิงตัวเนี้ยจะเป็นเฝ้าทรัพย์สมบัติ
เฝ้าสมบัติ
เพราะว่าจะมีเขาแห่งเนี้ยจะมีลิงเยอะมาก แล้วก็บริวารลิงเนี่ยเป็นล้านร้อยเป็นล้านล้านตัวเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรามาที่เนี่ยเดินค่อยเดินดีกว่าทุกครั้งที่เรามาที่เนี่ยเราจะนำอะไรนะข้าวโพดนะลุงนะ
ข้าวโพด
เอาข้าวโพดเอาผลไม้มาให้ลิ
มาให้ลิง
งกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาทำบุญหรือแวะมานะ ก็ติดอาหารสุนัข กับผลไม้บางส่วน เพราะว่าที่เนี่ยมีสุนัขจรด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาโอ้ยเหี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 ้ย
อุ้ย เหี้ย ลื่น
เหี้ยระวังระวังระวัง
ชัดเกือบแล้วไหมล่ะ
ยังไงผมบอกแล้วไอ้เหี้ย ทุกคนมันลื่นจริงมันลื่นจริง
ดีนะเบรกทัน
อ่ะเดี๋ยวเราโทษ
นี่เรามากันแบบ real time เลยนะ
ใช่ นี่เราอาจจะแบบเร็วๆเลยนะ คือประวัติตามที่ผมเล่าแหละ แต่ว่าจริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็เคยมาที่นี่หรือว่าพอจะรู้ข้อมูลสามารถมาแชร์ความรู้ให้กันได้
แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ
นะแชร์ประสบการณ์กันได้ ผิดถูกยังไงนะครับนะ ทางช่องก็ต้องขออภัยไว้ด้วย
ขออภัยไว้ด้วย
แต่บอกกันเลยว่า location ทุก location ที่ลงมาแล้วก็สำรวจกันเนี่ย คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน แต่ถ้าอันนี้แค่กลางวันนะ
โอ้ยแค่บรรยากาศ
แค่บรรยากาศกลางวันนะ
ตอนกลางวันก็น่ากลัวแล้ว
แต่ถ้าอยากเห็นให้รอชมบรรยากาศตอนกลางคืน
ใช่ครับ
รับรองฮะ หลอนจริง
สนุกกว่านี้แน่ หลอนแน่
เมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคนเดิน อะไร
เป็นเสียงเดินอีกแล้วไปไป
ไอ้เหี้ยมีเสียงคนเดิน
มีเสียงเดินอีกแล้วเมื่อกี้เนี้ย
มีเสียงคนเดินอีกแล้วทุกคน มีเสียงคนเดินตามหลัง มีเสียงคนเดิน ไปก่อนไปก่อน
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะ
กูจะไม่น่ากลัวจริง
หรือเขาจะมาเตือนไม่ให้เราเข้าวะลุง
ไม่รู้แหละ แต่คือเราเข้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร นะ
เพราะว่าเหมือนที่เราเดินไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราได้ยินเสียงเดินอ่ะเหมือนเขาจะมาบอกว่ามันสุดได้แค่นี้นะ
ผมเลยไม่มีโอกาสเก็บฟุตเลยนะ ตอนแรกกะว่าจะเก็บฟุตมาแทรกในรายการนะครับ คลิปนี้เราเลยไม่มีฟุตให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ไม่มีเลยอ่ะ
เอาเป็นแบบเรียวๆแบบนี้เลย
โอ้ย
อย่างเงี้ย
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
เหนื่อยนะทุกคนเหนื่อยนะ ถ้าหลงไปนี่ ถ้าตกลงไปหรือว่าหลงหายไปนี่ก็
เรียบร้อยเลยตกลงไปนี่
เรียบร้อยเลยนะ ไม่มีใครเห็นเลยนะ ทุกคนเพราะสถานที่แห่งนี้ไกลจากผู้คนมาก
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยชีวิตระวังไอ้เชี่ยลุง โอ้ย
หินมันพลิก
เชี่ยไหล <laughs> ไหลอุ้ยหลายอย่างเลยไอ้เหี้ย
นั่นเห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
ทุกคนนั่นคือมันอันตราย เดินมันลำบากก็จริงเว้ย
อันตรายมาก
แต่แม่ง ได้ลุ้นนะได้ลุ้น
คือได้ลุ้นตลอดทางอะเอาจริงๆ
ใช่ไหม ได้ลุ้นนะทุกคน
คือถ้าตกลงไปนี่ไม่ต้องหาเลยอะ
ไม่ต้องหาเลย ล่วงอยู่ข้างล่าง
เนี่ยหันไปดูดิ
เหวอ่ะ
ถ้าตกลงไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องหาเลยนะหาไม่เจออะ
เฮ้ยมดกัดมดกัด
มดด้วย
วิ่ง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 
เฮ้ยอะไรอะ เสียงเดินเปล่าวะ
วิ่งวิ่ง
เหมือนเขาเดินมาใกล้เลยอะ
วิ่ง วิ่ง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 
ว่าแล้ว
ระวังระวังระวัง
ว่าได้ยินตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เสียงเดินชัดเลย มาไกลแล้วด้วย
เสียงคนเดินบวกกับเสียงก้อนหินเว้ย
ใช่ไง ชัดเลยเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยว
ผมบอกแล้วเหมือนเขาจะไม่ให้เราเข้าเลย
เชี่ย ไป
เหมือนเขาจะไม่ให้เราเข้าอ่ะ
ว้า
เฮ้ยเหี้ยดังชัดเลยเมื่อกี้นี้
เราออกไปนู้นเลยเดินไปนู้นเลย
ไป
ทุกคน
โอ้ย
นะนี่บอกเลยนะคลิปนี้ยาวๆเลยนะ
เร็วๆโอ้ยนะ
20 กว่านาที นะครับนะก็ ถ้าเกิดชอบนะครับนะฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิป นะครับผม เหนื่อยจริง
เหนื่อยมาก
นะเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกนะคือวัดเนี่ยจะเป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
แต่ว่านานๆจะมีพระมาธุดงค์นะ
ใช่นานๆจะมีมาสักทีอ่ะ เหมือนแบบธุดงค์เข้ามาอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้าใครมีโอกาสมานะ
ก็
สามารถเอาอาหารเนาะ
อาหารมาให้ลิงให้สุนัขก็ซื้อพวกอาหารเม็ดพวกอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าลิงก็จะเป็นข้าวโพด เพราะลิงที่นี่ไม่ชอบกินกล้วย
ลิงกินข้าวโพด
ชอบกินข้าวโพดมากกว่า
นี่ทีมงานเรา ตอนนี้ให้อาหารลิงกันอยู่ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์หน่อย
ไปสัมภาษณ์เขาหน่อย
สัมภาษณ์ลุงถอดถือดึงไมค์มาแล้วก็ถือสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวเราไปถาม อีเจดูดิว่า เป็นไงบ้างนู่นฮะลิง เนี่ยทุกคน วัดเป็นวัดเก่า นะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีพระมา
ไม่มี
จำวัดแล้ว
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วเนาะเพราะว่า หลายปีแล้วนะครับ นู่นฮะลิง ไปสัมภาษณ์อีเจดิ
ขอสัมภาษณ์คนหล่อหน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์อีเจหน่อยดิ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คนหล่อหน่อยครับ
ถ้ามีคนอยากจะมาทำบุญนี้ยังไงบ้างเนี่ย ถ้ามีคนอยากจะมาทำบุญนี่ยังไงบ้าง
ผมขออนุญาตสัมภาษณ์คนหล่อหน่อยนะครับ
ก็โอนมาดิ โอนมาดิ
ฮะ
โอนมาแค่นั้นจบเนี่ย
นี่ซื้ออะไรแล้ววันนี้ซื้อมาให้ลิง
ข้าวโพดวันนี้ซื้อข้าวโพดมาให้ลิง
เขาซื้อพวกมาให้ลิงใช่ไหม
อืม
เพราะว่าที่วัดเนี้ยมีทั้งหมาทั้งลิงนะ
ใช่
แต่ว่าก็มีคนดูแลแหละแต่เรามาเราไม่เคยเจอคนดูแลเลย
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเที่ยวนะหรืออยากมาหรืออยากจะฝากพวกเรามาก็ได้
ใช่ครับ ฝากมาก็ได้อย่างเงี้ยเห็นนะ
เพราะว่าพวกเรามาบ่อย
มาบ่อย
เนี่ยฮะลิง
วันนี้ข้าวโพดกี่โลวะ
ซื้อมากี่โล
30 โล30 โลให้ลิง
นี่ฮะมาแล้วนะทุกคนลิงเยอะครับแล้วก็จะมีน้องหมาเห็นไหมอยู่ตรงนู้น แต่ว่าใครที่มาก็จะฝากพวกเรามาทำบุญก็ได้นะเพราะว่า
ใช่
วัดนี้ไม่มีพระแล้ว
ไม่มีพระมีแต่สัตว์อย่างเดียว
ไม่มีพระแล้ว เพราะน้องก็หิวด้วยบางที
อืม
นะแต่ละตัวผอมมากนะครับเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เอาติดไม้ติดมือมาตลอด
หอม อืม
นะครับนะอ่ะโอเคทุกคนยังไงเดี๋ยว คลิปนี้ฝากกันติดตามด้วยนะครับนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปสำรวจกันที่ไหน location ไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย